นี้จะเป็นช่วงของเทศกาลทุเรียนนะคะสำหรับบรรดาสาวกทุเรียน lover แต่ว่าต้องเตือนกันสักหน่อยนะคะคุณผู้ชมไม่ได้แล้วนะคะอย่าปล่อยปละละเลยตามใจปากจนลืมเรื่องของการเว้นระยะห่างแล้วก็เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า เพราะว่าตอนนี้บรรดาพ่อค้าแม่ขายเขาผวากันแล้วนะคะเพราะว่ามันมีคนไปแห่คิวโอ้โหไม่อยากเชื่อนะเหมือนแจกฟรีแต่เขาไม่ได้แจกฟรีเขาขายนะคิวในยาวกว่าร้อยเมตรนะคะไปทำไมไปรอซื้อทุเรียนแบ่งขายพลูละห้าบาทสิบบาทไปดูภาพที่เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดสุโขทัยนี่แหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะอันนี้ที่สุโขทัยปรากฏว่ามีสามีภรรยาที่เขาขายทุเรียนเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าตอนนี้อารมณ์ดีใจก็ดีใจนะขายดีแต่ว่าจิตตกค่ะเพราะว่าเนี่ยอย่างภาพที่เห็นเนี่ยโอ้โหคือมารุมมาตุ้มกัน
อืม ค่ะ
คือบางคนกลัวว่าจะไม่ได้ไงมันพูละห้าบาทสิบบาทก็มารุมมาตุ้มกันเข้าไปเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็เลยบอกว่าโอ้โหเงินก็อยากได้
อืม
กลัวโควิดก็กลัวทำใจไม่ถูกเลยนะคะแล้วก็เธอบอกว่าจิตตกอยู่หลายวันเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ที่มารุมๆกันเนี่ยมีใครที่ติดโควิดหรือเปล่า
อืม
หลังจากที่โพสต์เรื่องนี้ลงโซเชียลนะคะว่ามีการแบ่งขายทุเรียนให้กับคนงบน้อยแต่อยากอร่อยนานๆเนี่ยราคาเริ่มต้นห้าบาทสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทปรากฏว่ามีลูกค้าเนี่ยแห่มาซื้อกันจำนวนมากนะคะแล้วก็ต่อคิวยาวเหมือนซื้อบัตรคอนเสิร์ตเธอว่าอย่างนั้นทำให้เกิดความกังวลว่าเอ๊ะมันจะมีโควิดโผล่มาด้วยหรือเปล่านะ
อืม
คือขายทุเรียนนะคะว่าขายถูกแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้ของแถมจากลูกค้าเป็นโควิดหรือเปล่านะคะโดยแม่ค้าท่านนี้นะคะก็คือคุณพิกุลพร้อมญาติแม่ค้าชาวตำบลเมืองเก่าเนี่ยเปิดเผยนะคะบอกว่าหลังจากที่มีคนแห่มาซื้อทุเรียนกันโอ้โหอุ่นหนาฝาคลั่งเกินความคาดหมายเนี่ยนะเธอบอกว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยดิฉันไม่กล้าโพสต์ขายในโซเชียลอีกเลยนะคะคือกลัวคนจะมารอซื้อเยอะไม่อยากให้มาอุดหนุนกันเยอะขนาดนี้เลยรวมทั้งห่วงความปลอดภัยของลูกค้าด้วยแล้วก็ตัวเองด้วยแต่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่ได้กินเพราะตั้งใจไว้แล้วว่าจะแบ่งขายห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทไปจนกว่าจะหมดฤดูทุเรียนเพราะฉะนั้นช้าๆนะคะเธอบอกว่าไม่ต้องลุมมาลุมมาตุ้มกันเข้ามาขนาดนี้แม้ว่าจะได้กำไรน้อยแต่ว่าคุณพิกุลบอกว่าใจรักน่ะก็อยากจะทำเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้กินทุเรียนนะคะเพราะว่านึกถึงตัวเองเมื่อสมัยก่อนที่ยังลำบากแล้วก็โอ้อยากจะกินทุเรียนตอนนั้นก็มันเหมือนเป็นความใฝ่ฝันนะสำหรับคนไม่มีสตางค์อะพี่แอน
ค่ะ อืม โอ้โฮ แล้วน้องเอ๋ดูดิ ห้า บาท สิบ บาท น่ากินนะ
อ้อยตายแล้วขอฝากซื้อหน่อยนะคะ
เออ <chuckles>
คือสีสันมันได้มากนะ
มีส่งไหม?
สีสันมันได้มากนะคะก็บอกว่าเธอบอกว่าอย่างนี้นะอยากให้ทุกคนได้กินนึกถึงตัวเองสมัยก่อนลำบากก็เลยอยากจะแบ่งปันแต่นะเธอบอกว่าพอเธอมาเห็นลูกค้ารายหนึ่งเนี่ยโอ้โห
อืม
นั่งพ่วงข้างรถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าร้านคนเป็นแม่เนี่ยบอกว่าอยากกินทุเรียนแต่ว่าลูกชายไม่ซื้อบอกว่ามีเงินน้อยโหเธอบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันสะเทือนใจมากเลยนะ
อืม อืม ค่ะ
เธอบอกว่าเข้าใจความรู้สึกนี้ดีก็เลยคิดว่าเอานะกำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไรแบ่งขายให้ลูกค้าทุกคนได้ชิมก็แล้วกัน
อืม
แล้วก็ด้วยความเป็นคนจิตใจดีความตั้งใจดีก็เลยทำให้มีลูกค้าเนี่ยมามารุมมาตุ้มเยอะขนาดนี้โดยร้านเนี่ยจะตั้งแผงขายทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มบางวันเธอบอกไม่ถึงทุ่มหรอกนะเปลือกทุเรียนก็ไม่เหลือหมดจริงๆ
อืม
อยู่บริเวณริมถนนนะคะตรงตรงข้ามศูนย์ฮีโน่ใกล้สี่แยกคลองโพตรงตัวเมืองจังหวัดสุโขทัยโอ้จิตใจดีขนาดนี้ขอให้ร่ำรวยนะคะ
ค่ะ
กำไรน้อยแต่ก็ยังรู้จักแบ่งปันนะพี่แอนแต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็ไม่ต้องเอาโควิดไปแบ่งปันเธอกับสามีนะคะ
อา ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ย
่
social distancing นะคะเออ
เว้นระยะห่างกันให้ดี ๆนะ
ใช่
ไม่อยากให้ทุกท่านได้ของแถมไปด้วย
เนี่ยมันเหมือนกรณีที่หลายๆจังหวัดที่เขาแบ่งขายทุเรียนที่โคราชมั้งโอ้โหต่อคิวยาวเป็นกิโลเลยพี่แอน
อืม อืม
แล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็กลัวโควิดไงแต่อารมณ์อยากขายก็คืออยากขายด้วยนะคะ
อืม ค่ะ